การเปิดตัวฟาร์มกังหันลมใหญ่ที่สุดใน ASEAN ของประเทศลาวถือเป็นก้าวสำคัญในการผลิตพลังงานสะอาด และยั่งยืนสำหรับภูมิภาคนี้โครงการ Monsoon Wind Power Project นี้มีขนาดใหญ่ถึง หกร้อย เมกะวัตต์ และมีเป้าหมายหลัก ในการผลิตไฟฟ้าส่งขาย ให้กับประเทศเวียดนาม เพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานที่เกิดขึ้นจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นต้นแบบของความร่วมมือข้ามพรมแดนด้านพลังงานสะอาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย และนี่คือจุด เริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ในด้านพลังงานของภูมิภาคนี้ But here is where it gets interesting. โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการปลูกต้นไม้ ห้าสิบเก้า ล้านต้นเพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากโครงการนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของผลกระทบที่ดีของโครงการนี้ And this is the part most people miss. การลงทุนในโครงการพลังงานสะอาดนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างงานและกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้อีกด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าโครงการนี้จะส่งผลกระทบต่อภูมิภาคนี้ ในระยะยาวอย่างไร และจะช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตของพลังงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ดีขึ้น หรือไม่โครงการ Monsoon Wind Power Project ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทจากประเทศไทย สิงคโปร์และลาว และมีมิตซูบิชิคอร์ปบริษัทการค้ารายใหญ่ของญี่ปุ่น ร่วมลงทุน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระดับภูมิภาคที่ไม่เคยมีมาก่อน ในด้านพลังงานสะอาด และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศสมาชิก ASEAN ในการร่วมมือกันเพื่ออนาคตที่สะอาดและยั่งยืนยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือการลงทุนในโครงการพลังงานสะอาดนี้ต้องมีการวางแผนและบริหารจัดการอย่างดีเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และต้องมีการติดตามและประเมินผลกระทบของโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการนี้จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อภูมิภาคนี้ ในระยะยาว So what do you think about this project? จะช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตของพลังงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ดีขึ้นหรือไม่ ให้ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง